ตอนนี้ก็ มาอยู่ตรงแหล่งของกินอีกที่หนึ่งนะที่คนมาเยอะเลยนะฮะวันนี้ตั้งใจตอนแรกก็จะมากินชาบูนะมากินชาบูแต่ค่อนข้างจะเป็นร้านในตำนานนะร้านดังมากเลย สวัสดีครับผมวันนี้ครูจีพากินพาเที่ยวนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ตลาดพลูแล้วนะตอนแรกก็ไปที่สามย่านมิตรทาวน์คนเยอะมากเลยตอนนี้ก็มาอยู่ตรง แหล่งของกินอีกที่หนึ่งนะที่คนมาเยอะเลยนะฮะก็มากับเพื่อนอีกคนนะฮะจาบอย
สวัสดีครับ
เมนูที่เราจะมากินกันนะฮะเป็นข้าวหมูกรอบและก็หมูแดงนะฮะ
ครับผม
เจสุนีนะฮะวันนี้ก็คนเยอะ เนื่องจากหยุดสี่วันนะฮะ วันนี้ตั้งใจตอนแรกก็จะมากินชาบูนะมากินชาบูแต่ผลลัพธ์เป็นไงไม่ได้กินไม่ได้กิน อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับอาหารชิ้นที่สองนะครับหมูสะเต๊ะนั่นเองนะฮะไม้ละสองบาทนะครับไม้ละสองบาทอันนี้ก็มีจ่าบอย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
นะฮะ <laughs> จ่าบอยนะมาเป็น navigator เจ้าประจำนะครับนี่ก็บรรยากาศของแถวตลาดพลูนะครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กับร้านนี่ห่าง นะฮะวันนี้ก็มากินไอติม ไอติมกะทินะครับมะพร้าวกะทินะครับแล้วก็ร้านนี้ก็ ค่อนข้างจะเป็นร้านในตำนานนะร้านดังมากเลย ขายมานานแล้วอันนี้ไอติม นี่เลยนะฮะ ไอติมกะทิ
มีมะพร้าวนะครับ
มะพร้าวนะฮะ
มะพร้าวกะทิแล้วก็มีใส่ไข่ด้วยนะครับ ไข่แดง
เดี๋ยวเราจะให้จ่าบอยเป็นคนสาธิตในการกินนะฮะ
อันนี้นะครับ มันจะแข็งนิดนึงเนาะที่เห็นเหลืองๆเนี่ยเขาก็ใส่ไข่แดงดิบนะครับตีเข้าไป รวมกัน
อืม อร่อย อร่อยมากเลย ที่นี่ก็ตลาดพลูถ้าเกิดมาที่นี่ก็แวะมานะครับนี่ห่างไอติมไข่แข็งนะครับผม ที่นี่ก็ขายทุกวันน่าจะไม่มีวันหยุดอะไรตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะฮะนักศึกษาก็มากินกันเยอะนะฮะแล้วก็คนทำงานนะฮะก็ ครูจีก็พามา ร้านนี้ห่างรอบนี้ก็รอบที่สองแล้วนะฮะก็ ร้านอาจจะดูบรรยากาศแบบวินเทจแต่ก็น่ากิน นะฮะเดี๋ยวผมจะไลฟ์ ไลฟ์ไปด้วยกินไปด้วยนะฮะ
ความคลาสสิก
อร่อยมากเลย
ก็หอมมันกะทินะครับ
วันนี้การรีวิวก็จบแค่นี้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดครูทำคลิปนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ